เขาทำยังไง เขาทำจิ๊บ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 เหรอ เขาทำจิ๊บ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 เหรอ มีไก่ตัวเล็กๆด้วยนะเห็นไหม ไก่ตัวเล็กๆไก่ตัวเล็กๆ อย่าไปแกล้งเขานะอย่าไปแกล้งเขานะ
เอ๊ะ
จับไม่ได้นะจับเขาไม่ได้นะ โอ้ตัวนี้สวยจังเลยวันนี้ดู โอ้วันนี้เขาสวยจังเลยโอ้โหเขากว้างมากเลย
หมุน
ฮะ
หมุนหมุน
หมุนเหรอ
Actually it's do quite look ah.
สวยจังเลย สวยจังเลย สวยไหม
อยากถ่ายรูปอ่ะ
อ้าวยืนนี่ยืนข้างหน้าเขาอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้พอหันกลับมา เออพอแล้วพอแล้วใกล้เขามากไม่ได้ เขากลัวอยู่
กลัวกลัว
วาเลนกลัวไหม นี่วาเลนตัวอะไรมาดูนี่ไก่สวยไหมนี่เห็นไหม
ไหน สวย
สวยไหม
เดิน
เห็นไหม
เห็น
เห็นเปล่า ไก่ฟ้าหลังขาว เห็นไหม วาเลนเห็นไหม
ดู
ฮะ
ดู อุ้มอุ้มอุ้ม
อะไรนะ
ดู
อุ้ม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 เหรอ เห็นอุ้มอุ้มไหม ไก่สีอะไร
ชม
สีอะไรนะ
ชม
ไก่สีอะไรนะ
ชม
สีส้ม
เอ๊ะเอ๊ะ
ไก่สีส้ม
ป๊าป๊ามานี่
ไก่สีส้มไก่สีส้ม
ป๊าป๊าตรงนี้ชื่อนกอะไรที่มันเป็นหัวแบบนี้อ่ะแบบนี้
นกไก่ฟ้าพญาลอ
นี่ไง
สีอะไรวะเลน
สีแดง
สีอะไรนะ
แดง
สีอะไรนะ
แด
สีแดงเออสีแดงนะไม่ใช่สีส้ม
ป๊าป๊าไก่เขาจะไปไหนเอ้า ไก่เขานี่ไงเขาจะไปไหน
อ่ะไปดูไปดูไปดู ไปดูไปดูซิไปดูซิ
ไหน นกอะไรอ่ะ
ไปเดินดูไปเดินดู
ป้าพวกคุณนกอะไรอ่ะ
ตัวนี้นกอะไรทำไมเท่จังเลย เอกเอ มาทางนี้เร็วมาทางนี้เดินมา ทางนี้มาทางนี้ มาตรงนี้ตรงนี้เจ๊อย่าข้ามอย่าพาน้องข้ามสิ มาทางดีๆเห็นไหมนี่ป้าอุตส่าห์พาเดินมาดีๆ เอาเรียนเดินขึ้นไปครับ ไปเดินไปข้ามไปสะพาน เอ้ยวันนี้ดูรอยเท้าเสือ รอยเท้าเสือนี่
มันไปทางนู้นเหรอ
รอยเท้าเสือใช่ไหมนี่
ใช่
ใช่ไหม ใช่รอยเท้าเสือไหม
ป๊าป๊ามันไปทางนู้นเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
รอยเท้าอะไรนะ
มา
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่เสือเป็นเล็บยาว
อันนี้รอยเท้าอะไรเสือเหรอ
เล็บเล็บ
วาเลนรอยเท้าอะไร
เล็บ
รอยเท้าอะไรครับ
เล็บเล็บ
รอยเท้าอะไร
หมา
รอยเท้าอะไรกันแน่ เดี๋ยวนะอย่าโดดนะสูงนะ
ป๊าป๊ามันไปตรงไหนอ่ะ
ไป
ดูสิ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนไปดูตรงนี้สิตรงนี้มีเอง
โอ้ ระวังระวังเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ทางนู้นทางนู้น ฮู้ ทึมทึมทึมเลย ช้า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 นะ อันนี้ตัวอะไรวาลิส นี่เขาเรียกว่าอะไร
นก
นกยูง นกยูงเห็นไหมนกยูงสีสวยนะ นกยูงสีสวยนะ นกยูงสวยนะ นกยูงสีสวย ดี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 นะ เดินดีๆนะ ใช่ไปเดินไปทางนู้น
ป๊าป๊าเขาจะไปไหนอะไปดู
ก็ไปเดินอ้อมไปดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ระวัง
ใคร
ฮะ อะไร
ไม้
ไม้เฉย
เวน
นู่นเห็นไหมนกเยอะเลยไหมเขาอยู่นู่น ไปเดินไปทางนู้นเลยไป ไปดูไก่ไปดูไก่ ช้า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  ช้าช้าๆครับเดินช้าช้า ช้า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  ช้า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  โอ้นกไก่เยอะเลยอู้ไก่สวยจังเลยเนาะ
อีเอ็กเอ็ก
อีเอ็กเอ็กเลยไก่สวยเลยนะ ป้อนแล้วเมื่อกี้เกาะหัวกันแล้ว เมื่อกี้มากับแก๊งเซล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 เมื่อกี้ <laughs> แก๊งเซลเซลเซลเอาไปดูต่อเลยไป ไปเดินอีกรอบนึงไปจะได้ไปดูอันอื่นต่อนะช้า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 พี่วลีจะวิ่งใส่เขานะ เดี๋ยวเขากลัว
กลัว
เดี๋ยวเขากลัว
เขาเสียก็เดี๋ยวนะ
ระวังนะเหยียบอึเห็นไหมนะมีอึเวลาเดินต้องดูพื้นด้วยนะเห็นไหมเขามีอึนี่เห็นไหมนี่อึใหม่ๆนี่เหยียบไม่ได้นะไป ไปไป ไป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 
มันเอื้อ อ้าว ทำ ป๊าป๊าอื้อมันมี
มีอื้อมีอื้อเออ จามเลยว่ะ มาทางนี้มา มาตามป้ามา เรียนดูดีๆด้วยมา โอ้นกเยอะเลยนี่นกยุงแคะเหรอ อันนี้นกยุงใหญ่นี่ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย นกยุง
ชอบ
เออ
E X X X
เอออีเอ็กเอกเลยนะมา
เอ้ย ป๊าป๊า
จ้า
ป๊าอยากชี้ตัวสีเขียวอ่ะ
เออเช็ดเลยไม่เป็นไรถูกับพื้นเลย
เอ้า
ถูกับพื้นเลย มาเล่นมาทางนี้ เหยียบแล้วเราก็เช็ดกับพื้นเลย อย่าไปจับอย่าไปจับ มา
ไม่ออกอ่ะ
ตัวนั้นก็ตัวใหญ่นะสวยเลยนะ โอ้นกยุงตัวใหญ่สวย ตื้อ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 
เรียนดูสิ
สวย มาเดินเดินเลย มาจ้ะพี่น้องมาจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ มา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  มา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  สีส้มมา
ปลานี่มันออกนี่ไหม
ไม่ออกทางนู้นหรอกทางนู้น มาเล่นมา
อันนี้มั่ว
ไปทางเก่า ต้นไม้ต้นนี้สวยจังเลย โอ้ข้างบนก็มีนกอยู่ข้างบนเยอะเลยนะเจ๊เห็นไหมอยู่บนหัวเจ๊น่ะ
ไหน
นู่นไง
ไหน
เออมีอยู่บนหัวเจ๊ด้วยนะ
ไหน
มาเล่นเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นแล้วไง
โอ้หงหง
ที่เขาเป็นรูปหัวใจกัน
ใช่หงดำสวยเลย อย่าไปใกล้เขามากนะ ไปมาเล่นมา ไปไปไป
ป๊ามีปลาด้วย
ไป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 
ป๊าดูปลาอีกตัวนึงสิ
เออนั่นไงหงเห็นไหม เห็นหงดำไหมน่ะเขาว่ายน้ำน่ะ สวยไหม
อีกตัวนึงมันนั่ง
อีกตัวนึงเขานั่งเล่นแล้วไง
น้ำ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 
อ่ะไปไปไปได้แล้วไป ช้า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 
ป๊าป๊ารู้จักมีไหมมันคือปั่นอะไร
อ๋อที่ปั่นน้ำทำความสะอาด
มัน
นี่หงดำนะตัวใหญ่นะ
เปียกเปียก
ไปลาบน่าจะแซ่บนะไปเร็ว go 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 เอาไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไปได้แล้วไม่ต้องแวะแล้วไปทางนู้นหนุนออกทางนู้นไง ไป ออกทางเก่าไป
เก่าเก่า
ไปออกทางเก่าดีๆดูพื้นดีๆวาเลนดูพื้น ดูพื้นดูพื้นพื้นไม่เรียบ
น้ำ
อ่ะโอเคพักเจอกันใหม่นะจ๊ะอาหารมาบ๊ายบายกันหน่อยเร็ว บ๊ายบายวาเลนบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย